ฮัลโหลฮัลโหลเลขเข้ามาเลขเข้ามา ร้านบะหมี่เปิดให้บริการแล้วค่ะ
อ้าวคุณแม่คะมาให้คุณพี่เลี้ยงสั่งของหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะจะรับอะไรดีคะ
เอาบะหมี่เกี๊ยวทุเรียนสอดไส้แอปเปิลพายชีส
บะหมี่เกี๊ยวทุเรียนบะหมี่เกี๊ยวทุเรียนสอดไส้แอปเปิ้ลพายชีสเหรอคะ
3 ชาม ใช่แล้วจำแม่นจังเลย
3 ชามเหรอคะ
3 ชามชามเดียวไม่อิ่ม
อันได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะ
ไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะอะจุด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  แช่แช่แช่ จุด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 ไอ้หยอพี่เข้าไปหน่อยหยอพี่เข้าไปด้วย
โอ้เก่งมากๆเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นั่งรอเลยละกันนะ
กินได้แล้วกินได้แล้ว
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยขอกินก่อนละกันนะครับ เฮ้ยอร่อยจังเลย
อร่อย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 
เออคุณแม่ค้าเก่งมากเลย ขอของหวานด้วยได้เปล่า
อะไรเหรอ
เอาอะไรดีอ่ะ เอาลำไยลอยแก้วใส่เฉาก๊วยแต่ไม่เอาน้ำเชื่อม
เอาน้ำเชื่อมเหรอได้เลยได้เลย
ไม่เอา ไม่เอาน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอย่างเดียวได้แล้วค่ะ
เอากลายเป็นน้ำเชื่อมอย่างเดียวไปได้ยังไงกัน
ได้แล้วค่ะ
โอ้ย ผิดสูตรแล้วอย่างนี้
อร่อยอร่อยอร่อย
มา เดี๋ยวพี่จะพาน้องอ่ะไปตรงอื่นบ้างดีกว่า
ไปไหนเหรอ
มาขี่หลังกันนะปึ๊บ
ไปไหนอ่ะ
โหบนนี้สูงน่าดูเลยนะ
ก็จุ๋งจุ๋งอ่ะจุ๋งจุ๋ง
เดี๋ยวไปตรงนี้ตรงนี้จะมีเป็นพนักงานดับเพลิงก็ได้
พนักงานดับเพลิงคืออะไรอ่ะ
พนักงานดับเพลิงคือคนที่เวลามีไฟไหม้แล้วเขาก็ไปเอาน้ำฉีดดับไฟ
น้ำฉีดฉีดเหรอ
ใช่
อ๋อหนูชอบฉีดฉีดอ่ะหนูชอบฉีดฉีดน้ำมาชอบฉีดน้ำมา
นี่เรามีถังดับเพลิงด้วยนะ
ถังดับเพลิงเหรอ
นี่อันแดงๆเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อันเนี้ยนะ
ใช่อันนี้เอาไว้ดับไฟแบบเฉพาะจุด
ดูจีดูจีมีฟองออกมาล่ะมีฟองออกมา
<laughs> อ่ะเราไปตรงอื่นกันต่อดีกว่านี่
หนูหิวนมแล้วอ่ะ
อ้าวหิวแล้วเหรอ
หนูหิวนมแล้วอ่ะ
ไหนดูหน่อยสิ
หิวนมมาหิวนมมา
โอ้โหเดี๋ยวพี่จะพาหนูลงไปนะมาขี่คอไปจะได้วิ่งเร็ว
ขี่คอไปนะ
ๆเอากระป๋องวางก่อนไหม
ไม่เอาอ่ะหนูจะเอาไปด้วยอ่ะ
โอ้ฟองสบู่เข้าตา
<laughs>
เอาละเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะกินนมเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ
นอนอีกแล้วเหรอนอนอีกแล้วเหรอไม่อยากนอนนะอยากเล่นนา
แต่ว่าเป็นเด็กต้องนอนกลางวันด้วยนะ
ก็ได้ก็ได้ ไหนนมหนูอะนมหนูอยู่ไหนอะนมอะนมนมนมอะ
นี่ เดี๋ยวพี่จะชงนมให้นะ
เอานมมานมมานมมา หิวนมมาหิวนมมาหิวนมมา
อ้าวนมมาแล้วจ้ากินเลย ไม่ใช่ อันนั้นกระบอกดับเพลิง
เอาเหรอเอากินเยอะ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  ข้ายังชั่วหน่อยนะข้ายังชั่วหน่อยนะ
เก่งมากเลย
อ่ะหนูง่วงนอนแล้วอ่ะ
ป่าเดี๋ยวพาไปนอนนะ
พี่เป็นใครเนี่ย
ฮะ พี่เป็นผู้ดูแลแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปข้างนอกแล้วแหละ
แล้วพี่ยังคนอื่นไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
พี่เลี้ยงคนอื่นเข้าประชุมอยู่นะ
งั้นหนูนอนก่อนนะ
จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่จะต้องพาพี่ลิซ่าไปที่โบสถ์นะ
ลิซ่าเหรอ
ใช่เป็นแฟนของพี่เองเป็นพี่เลี้ยงอยู่ในนี้เดี๋ยวพี่จะออกไปรอข้างนอกนะ
ก็ได้ก็ได้งั้นหนูนอนหลับแล้วนะ
จ้าแค่นี้นะ หลับฝันดีครับไปละ
อ๋อพี่ไปไหนแล้วอ่ะ พี่จ๋า พี่จ๋าไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ทำไงดีอะ สงสัยไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะอย่างนี้เราก็เบื่อแย่สิเพิ่งตื่นนอนชัดด้วยออกไปดูอะไรข้างนอกดีกว่า มีอะไรสนุกสนุกทำมั่งนะ เอ้ยตรงนี้มันมีอะไรมาใหม่เนาะ
อ่างับงับงับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้อะไรนี่พี่เอก เพิ่งตื่น
ทำไมน้ำลายไหลยืดขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้เผลอหลับไปตรงนู้นน่ะ
ฮะเหรอทำไมไปนอนตรงนั้นน่ะ
ก็ไปเล่นมาแล้วพี่เลี้ยงวิ่งไล่จับ
โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันมืดค่ำเร็วขนาดนี้เนี่ย
อ๋อมันก็มืดเร็วอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็สว่างเขาเปิดไฟแล้วเห็นป่ะสว่างแล้ว
โอ้ยสว่างแล้วนะนี่มาดูแลนี่แล้ว
อ่า อะไรอ่ะ
เนี่ยมีอะไรมาใหม่ยังไม่รู้อ่ะ
เอ้ยมีชุดมาใหม่เหรอ
ดูจีดูจีเฮ้ยมีชุดเยอะแยะเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้มีชุดเท่ๆด้วยอ่ะชุดอะไรอ่ะชุด
เอ้ย มีชุดไก่งวงอ่ะ
ว้า
โอ้แม่ให้ตังมา200เองอ่ะซื้อไม่พออยากได้ชุดไก่ทอดอ่ะ
โอ้ยอยากได้ชุดไก่งวงที่แบบอบแล้วอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยชุดไก่ทอดต่างหาก
ชุดไก่ทอดอะไรไม่ใช่ KFC Chester Grill
ไก่ทอดเนี่ยมีขาวๆข้างบนแล้วก็มีไก่ๆเนี่ยไก่ทอดทั้งนั้นเลยเนี่ยไก่ทอด
ไก่ทอดอะไรไก่ทอดไม่ใช่ไก่ทอดดิ
ไก่ทอดแต่ถูกแล้วไก่ทอด
โอ้พี่เอกซื้อได้แค่อันนี้เองอ่ะ
โอ้แล้วก็ซื้อได้แค่อันนี้งั้นเอาอันนี้ก็แล้วกันนะแม่ให้ตังมา200อะแม่ให้มาตังเท่าไหร่อ่ะ
โอ้แม่พี่เอกให้มา100 เดียวเอง
ซื้ออะ
ขี้งก <laughs> ซื้อแล้วเหมือนกันน่ะ
เขาซื้ออะ เขาใส่แล้วนะ
โอ้จะบอกว่าทำไมชุดมันเหมือนแมงสาบเลยอ่ะ
อันนี้ไงนี่ไง ใช่ยะ
โอ้ใส่มั่งก็ได้
ใช่ยะวะ อ้าวทำไมเธอซื้อชุดเดียวกันเราอ่ะ
ใส่แล้ว ก็มีตังค์แค่นี้ <laughs> หิวแล้วอ่ะ
ไงดูข้างหลังดิข้างหลังเรามีหางเลยอ่ะ
โอ้หิวด้วยอ่ะ
เรามีหางอะเห็นเปล่าอ่ะ
เห็นแล้วเห็นหางแล้วทำไมดูข้างหน้ามันเหมือนแมงฉาบเลยอ่ะ
เออใช่มันเหมือนแมงสาบเลยอ่ะ
เราเป็นแมงฉาบเหรอ
ไม่ใช่เราเป็นไก่งวงอะ
ไก่ง่วงเหรอหิวอ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ
กินที่ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้มาตามพี่เอกมาแต่ว่า
เอาตรงนี้ดีกว่าขี้เกียจทำอ่ะ
ต้องชงกินเอาเองนะ
เอาวันนี้ดีกว่าเอาของฟรีอันนี้ดีกว่า
นี่เนี่ย นี่ขอกินอันนี้หน่อย นะ หิวจัดเลยมา
กินอะไรเหรอ
นี่โจ๊กเลยโจ๊ก
กินโจ๊กเหรอ
ใช่
เอากินมั่งก็ได้
หิว
เอายังไม่หิวอ่ะดิกินไม่ได้อ่ะดิ
อิ่มแล้วเดี๋ยว
อิ่มแล้วเหรอ
ขอตบด้วยนมนิดหน่อย
เอานมอีกแล้วเหรอ
นมชงนมหน่อย
ทำไมหิวเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้เด็กกำลังโตอ่ะ
กินเก่งเกินไปแล้วเปล่า
ไม่หรอก
ชงนมเก่งอะชงเผื่อให้เราด้วยสิ
เรียบร้อย เอาปะคนละครึ่งเอาไหม
ไม่เอาอะเหม็นน้ำลายไปดีกว่า
เอ้ยดูทำเข้า
น้ำลายก็ยืดเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
จริงอยากไปเข้าห้องน้ำนะแต่ว่าป่วยนิดหน่อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก
ป่วยเหรอ
ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยสบายอ่ะเรานอนดึกอ่ะ
ไปทำอะไรมานอนดึกอ่ะ
เรานอนดึกไง
เล่นเกมเยอะอะสิ
เราอ่ะอยากลงไปแช่น้ำอ่ะแต่เราปีนเอาตัวเองขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำหน่อย
งั้นเราอึแล้วกันนะ
ว่าเราไม่ปวดอ่ะ อ่ะแต่ตอนนี้เราหิวแล้วอ่ะ
เอาไปหาอะไรกินดิกินนมดิไป
เอาไปหาอะไรกินอีกแล้วเหรอเอาขี้เกียจไปอ่ะขี้เกียจไป
ชงนม
ขี่จักรยานไปดีกว่า
เอ้ยค่อยลงหน่อย
นี่มาแล้วจักรยานสีแดงของเรานี่แม่มอเตอร์ไซค์สีแดงด้วยล่ะ
จะไปข้างนอกแล้วว่าเบื่อแล้วอ่ะ
จะไปแล้วเหรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มานี่รถสีเขียวของพี่เอกนี่
เราชงนมอยู่รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามีจักรยานคันสีแดงของเธอสีอะไรอ่ะ
ปืด นี่สีเขียว
เธอคันสีเขียวเหรอ
ชง ดีๆชงเสร็จแล้วไม่กิน
กินนี่ไงกำลังออกมากินนี่ไงกินเนี่ย
ไปข้างนอกกัน
ไปไหนอ่ะ
นี่ปื๊ดปื๊ด
ไปไหน
เราเห็นป้ายอะไรข้างหน้าไม่รู้โอ้ใบไม้ร่วงเต็มไปหมดเลยดูดิ โอ้คนสวนไม่ทำความสะอาดเลยอ่ะ
นี่เขาจะคิดว่าเราเป็นไก่งวงแล้วจะจับเราไปกินหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใกล้วันขอบคุณพระเจ้าแล้วนะ
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
มาดูอะไรนี่เจ้า นี่ป้ายอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะนะ
อะไรชุงชุงอะชุงชุงอะ
นะ นะนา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 โนนานินิวนิวเม แมป
อ่ะชุงชุงอะไรชุงชุงอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะโคมิงะกูซูโนะ โอ้อ่านยากแท้ง่วงนอน เฮ้ยอ่านไม่ออก อะไรอ่ะ อะไรนี่อ๋อนี่เขาบอกว่าต่อไปเขาจะสร้างแมปใหม่
Coming soon
เอา เราเป็นเด็กเราต้องอ่านไม่ค่อยออกนี่เราจะไปอ่านออกได้ยังไง
เฮ้ยเขากำลังสร้างแมปใหม่อะทุกคน
จริงๆแล้วเขากำลังสร้างแบบใหม่จริงๆแล้วเราอ่านออกนะ 100% เลยจะบอกให้ ว่าแต่ว่าทางนู้นน่ะ
อะไรเหรอ
เขามีรถเครนอยู่ทางนู้นด้วยอยากไปดูดีฝ่า
ไหน
เร็วตามพี่เอกมาเร็ว
เนี่ยเหรอ
ช้าจริงพี่ฝนเนี่ย
ไหนอะไหนรถเคนอะ
นี่
ไหนรถเคนไหนรถเคน
ทางนี้ทางนี้ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
รถเคนบาร์บี้อะเหรอเคนบาร์บี้อะเหรอ
เคนบาร์บี้อะไร
ก็เคนไงเคนบาร์บี้อะ
นั่นมันเคน
ก็เคนไงรถเคนน่ะ
เคนไม่ใช่เครน
อ๋อเหรอ
นี่ถึงแล้ว นี่เขาจะสร้างตึกใหม่แหละพี่ฝน
ไหนอะ ไหนข้างศึกใหม่เหรอ
นี่สร้างตึกใหม่นี่
ไหนช่างตึกใหม่อะ
เนี่ยตึกใหม่ตรงนี้ไง
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอโอ้ยสุดยอดเลยนะ
ระวังนะอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้เชื่อพี่เอกเชื่อพี่เอกอย่าเข้าไปใกล้
ทำไมอะ เข้าไปทำไมอะนั่น
อ้าวแค่นี้พอ
แค่นี้เหรอ
ใช่เขากั้นไว้นี่ไงเขากั้นไว้
เขากั้นไว้โอ้นี่ไงจุ๋งๆเลยอะดูจีเขากำลังช่างอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่กำลังสร้างเคน
โอ้ยน่าหนุกน่าหนุก เอาน้ำค้างลงหัวเย็นหัวไปหมดแล้วเนี่ยปวดหัวแล้วไม่สบายแล้วอะ
เอ้ยตรงนู้นไปตรงนู้นกันดีกว่า
ไปไหนอะ
นั่นไงมีแสงเลเซอร์ด้วยมี7 สีเลย
เฮ้ยนั่นไงอะนั่นไงอะนั่นไงอะ ฮะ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 อันนั้นเย็นบอ
ใช่เรนโบว์
เย็นบอ
อยากขึ้นไปข้างบนจังเราขี่ไปดูข้างในกันดีฝ่า
เย็นบอเย็นบอ
เอ้ยเขาเขียนว่า
ฮะอะไรเนี่ยฮะใหญ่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 อะ
ยูนิคอน
ใหญ่ใหญ่อะ
P N อะไรยูนิคอนเพน
ดูในจี ไปแล้วไม่เอาแล้วขอเลี้ยงยูนิคอร์นหน่อยโอ้ยยูนิคอร์นอ่ะดูดิยูนิคอร์นกินแอปเปิ้ลอ่ะ
จริงเหรอยูนิคอร์นกินแอปเปิลเหรอ
ดูจิดูจิยูนิคอร์นกินแอปเปิ้ลน่ะ
เราก็อยากเลี้ยงมั่งนะเราทำอะไรได้
ลองเลี้ยงดิเลี้ยงดิเลี้ยง
เฮ้ยเราเอามาเป็นเพชรเลยละกันนี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเหรอเลี้ยงเหรอ นี่เป็นเพชรใช่ไหมเราขี่เลย ไปไหนแล้วอ่ะยูนิคอร์นขอขี่หน่อยจี
ขี่เลยเหรอ ขี่ได้ด้วยเหรอ
ยูนิคอร์นขอขี่หน่อยอ่ะขี่ยูนิคอร์นได้แล้วอ่ะ
อ้าวขึ้นไปคนเดียวอ่ะขี้โกงอ่ะ
ขี่ยูนิคอร์นได้แล้ว
พี่ฝนขี้โกง
ขี้กองที่ไหนอ่ะเขาไม่ได้ขี้กองอ่ะแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้
เอาแล้ว เราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า
แบ่งไงแบ่งแล้วไง
ไม่แบ่งหรอก
เราแบ่งแล้วอ่ะแบ่งแล้วไง
เราไม่ชอบขี่สัตว์ 7 สี
โอ้เราแบ่งแล้วไงเราแบ่งแล้วไงเธอไม่ขี่เราเสียใจนะ
เอาแล้วหนี
ไปไหนอะไม่ยอเลยอ่ะขี่คันเหลืองมั่ง้
ขี แงจริงๆเลย
ขี่คันเหลืองมั่ง
มานี่ ไปทางนู้นกันมั่ง
ไปไหนอ่ะ
เบื่อแล้วว่ะตรงเนี้ย
น้ำลายเรายืดแล้วนะ
น้ำลายเรายืดเราก็ยืดเหมือนกันเรารู้สึกแบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อยากอาบน้ำ
เราว่าเรากลับเนอร์ลี่กันเถอะกลับเนอร์ลี่ปะ
นี่ไงมาทางนี้กันดีกว่า
ไปไหนอีกแล้ว
นี่ตรงนี้
รอด้วยฉี่รอด้วย
มาเร็วๆดิ
ไปไหนอ่ะ
ทำไมไก่งวงตัวนี้ช้าจังเรามาแข่งกันขับรถกลับเนอร์เซอรี่ดีกว่า
แข่งกันขับรถกลับเหรอ
นี่มาเข้าที่ตรงนี้เข้าที่
ตรงไหนตรงเนี้ยเหรอแล้วไงจ่ออ่ะ
อย่า เห็นตรงนู้นป่ะเห็นตรงนู้นไหม
ตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะทางหมาลาย
ทางหมาลายเหรอ
หมาลาย
ทางหมาลายนะ
ใช่เราจะแข่งกันไปที่ทางหมาลาย
แข่งกันเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ใครไปถึงก่อนชนะ
ไปแล้วนะ
อย่าล้ำหน้าอย่าดูเอาอย่างนี้แก้วทำไมเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยเฮ้ยอย่า โมโหแล้วนะ โอ้ย ขี้โกงทุกรอบเลยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะโห
เขาชนะแล้วเย่เย่เย่เลี้ยงนมเขาด้วยนะ
ขี้โกงขี้โกง